ครับสวัสดีครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีวันนี้นะครับผมจะพามาชมเจ้า Ford ตัวนี้เป็น Ford Ranger ตัว XLT นะครับผม XLT ตัวนี้ครับเป็นรุ่นกลางนะครับเป็นรุ่นรองลงมาจากตัว Wildtrak นะครับแต่การตกแต่งคันนี้ตกแต่งแบบจัดเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยกการใส่ล้อ 20 นิ้ว Offset -44 นะครับผมแล้วมาดูที่ข้างหน้ากันก่อนนะครับผมเครื่องยนต์นะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ 2.0 ลิตรนะครับ170 แรงม้านะครับผมแล้วฝากระโปรงภายในตัวนี้มันจะเป็น พัดลมไฟฟ้าแยกแล้วนะครับผมส่วนผมก็จะแถมโช้คให้กับลูกค้าด้วยนะครับเป็นโช้คปกติมันจะมีเหล็กค้ำนะครับแต่ตัวนี้เปลี่ยนโช้คให้กับลูกค้าให้ใหม่นะครับผมที่ชุดแต่งด้านหน้าชุดแต่งด้านหน้ามีอะไรบ้างนะครับผมเริ่มต้นที่สกู๊ปฝากระโปรงสกู๊ปฝากระโปรงนะครับตัวนี้จะเป็นสกู๊ปฝากระโปรงขนาดใหญ่นะครับผมทรงฟิตนะครับผมก็คือจะเป็นรูปม้านะครับสามารถที่เลือกจะเป็นรูปม้าก็ได้หรือนะครับเป็นรูปแรดก็ได้นะครับผมแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายตัวนี้จะเป็นสี two-tone นะครับผมก็คือทำเป็นสีดำเงานะครับตัดกับสีดำด้านตัวรถนะครับเป็นสีดำเงานะครับผมก็เป็นให้ดูมีมิตินะครับสีดำเงาตัดสีดำด้าน ขยับมากันต่อนะครับอะคริลิกเนี่ยอะคริลิกตัวนี้คำว่า Ranger ตัวนี้เห็นตั้งแต่รุ่นเก่าแล้วนะครับผมติดยังไงก็สวยนะครับอะคริลิกคำว่า Ranger ตัวนี้เป็นสีโครเมียมนะครับติดยังไงก็สวยนะครับเพราะมันตัดกัน ตัดกับตัว รถสีดำนะครับสีดำของตัวรถนะครับผมคันนี้ นะครับเห็นตั้งแต่รุ่นเก่าแล้วที่เห็นเป็นคำว่า Ranger ตัวนี้ต่อมากันต่อนะครับผมมาที่กระจังหน้ากระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะครับผมที่รู้กันก็คือ FORD นะครับขนาดใหญ่นะครับมีไฟ 3 ดวงเป็น LED นะตัวนี้ก็จะเป็นสีส้มอาจจะติดนะครับเวลารถวิ่งนะครับมันจะติดกับไฟ daytime นะครับตัวนี้ก็จะมีฟิวส์ต่อแยกต่างหากนะครับวันนี้ คือการช็อตด้วยนะครับแล้วขยับมากันต่อนะครับผมมาที่ด้านล่างด้านล่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นชุด Y นะครับผมที่เห็นกันก็คือเป็นชุด Y นะปกติตัวหน้าของตัว XLT จะไม่ใช่แบบนี้นะครับแต่คันนี้ให้ดูมีมิติเป็นชุด Y นะครับสัญลักษณ์นะครับผมเป็น Y ก็คือการชนขนาดใหญ่ตัวนี้จะเป็นการครอบเข้าไปนะปกติก็คือว่า ชิ้นงานเดิมของรถมีมาอยู่แล้วแต่นี้เป็นการครอบแปะเข้าไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ แถมมากันต่อนะครับด้านข้างไฟนะครับผมตัวนี้ครับเป็นครอบไฟนะครับการกระแทกนะครับผมข้อดีของตัวนี้ก็คือเป็นการกระแทกไฟ daytime เป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่นะครับผมแล้วก็ด้านในตัวนี้ก็จะเป็นไฟสีขาวนะครับเป็นไฟ LED reflector ตัวนี้ด้านข้างตัวนี้เป็นชุดนะครับผมโป่งล้อตัวนี้เป็นชุดเดียวกันนะครับกับชุดตัว Y นะเห็นไหมครับจะเป็นช่องรูลมนะครับแล้วก็จะพอดีจะเข้ากันนะครับกับล้อแม็กนะครับผมเพราะล้อแม็กตัวนี้ offset นะครับก็คือ-44นะมันจะทำให้ดูกว้างขึ้นดูใหญ่ขึ้นนะครับผมแล้วก็ยางตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นขอบ20นะครับก็คือยางจะคือ33นะครับคูณ 12.5 นะครับเป็นยางออฟตัวนี้นะครับก็จะยกนะครับยกหน้า2นะครับหลัง2นะครับคันนี้ยกก็คือกันนะครับการติดนะครับผมเพราะว่าตรงนี้ล้อมันใหญ่แล้ว นะครับเน้นเท่ออฟโรดสวยงามนะครับก็ต้องเป็นสไตล์นี้เลย XLT นะครับจะเป็นสีรมดำนะครับจะเป็นสีดำ ที่ไฮไลท์ตัวนึงนะครับคือ Roll bar ตัวนี้ของ Hamer roll bar Hamer มีหลายแบบนะครับ หลากหลายไม่ว่าจะเป็นทรงสามเหลี่ยมหรือนะครับทรงตัวนี้นะครับผมก็เป็นทรงปืนกลนะครับที่เห็นกันนะครับทำไมต้องเลือกปืนกลก็คือเป็นสไตล์เหมือนคล้ายๆนะครับ กระบอกปืนนะครับผมอันนี้ ก็สามารถเลือกได้อยากได้สไตล์ไหนนะครับ แล้วแต่ XLT ปกตินะครับ ไฟจะไม่ใช่แบบนี้นะ จะเป็นไฟหลอดสีแดงนะครับ เป็นไฟธรรมดานะครับผมแต่ตัวนี้แล้วก็เพิ่มเข้าไปก็คือเป็นไฟ LED นะครับผม เป็นหลอดเต็มเลยนะครับ เป็นสี smoke นะครับ สวยงามนะครับกำลังเข้ากันเลยนะครับ เข้ากับตัวรถสีดำนะครับ แล้วก็ชุดครอบกันกระแทกนะครับ ผมก็จะติดให้นะครับ และการกระแทกนะครับผมด้านท้ายนะครับ ผมด้านหลังก็คือว่าตัวนี้เป็นครอบนะครับ หน้าที่ก็คือป้องกันนะครับ ผมป้องกันการกระแทกต่างๆ เห็นไหมครับ FORD ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ดีไซน์สวยงามนะครับ เห็นไหมครับ มีตื้นลึกหนาบางนะครับ เห็นไหมแล้วก็คำว่า Ranger ตัวนี้นะครับเป็นสีบรอนซ์เงินตัด นะครับบอล Ranger ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินตัดนะครับ ผมก็คือเข้าไปที่ร่องได้เลยนะครับ ให้ดูมีมิตินะครับผม แล้วก็ไฟเบรกนะครับตรงที่3นะครับ เห็นไหมครับจะอยู่ที่กระบะนะครับ อุปกรณ์นี้ก็คือ แล้วก็คือลูกค้าก็คือตัวนี้มีกันชนเป็นกันชนท้าย กันชนที่เพิ่มเข้ามานะครับผมคันนี้นะครับก็คือของ Hamer นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ไฟ เวลาเราถอยนะครับ ผมไฟตัวนี้ก็จะติดนะครับ ไฟถอยนะครับ ไฟที่ ไฟท้ายติดอยู่แล้วนะครับ เวลาถอยนะครับ ไฟที่นี่ก็จะติด แล้วก็เบรกนะครับ ไฟเบรกไฟถอยก็จะติดที่ด้านบนนะครับ ก็คือตรง roll bar Hamer ก็คือแถมแบบมีไฟติดให้ด้วยนะครับ ส่วนภายในนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเบาะหนัง ถ้าลูกค้าต้องการเป็นเบาะหนังก็สามารถทำให้ได้นะครับ เป็นเบาะหนังได้ ส่วนหน้าปัดนะครับ ผมหน้าปัดจะเป็นหน้าปัด 8 นิ้วนะ หน้าจอ 10 นิ้วนะครับ หน้าจอกลาง 10 นิ้ว แล้วก็มีเปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ปัดน้ำฝนอัตโนมัติตัวนี้นะครับผม ถ้าอย่างไรลูกค้านะครับสนใจนะครับ Ford Ranger XLT ตัวนี้นะครับผมราคาย่อมเยานะครับผมเรามาคุยกันได้ อยากได้แต่งแบบไหนนะครับ อยากได้ตัวรุ่นไหนนะครับ ตัว Wildtrak ต่างๆ หรือ XL Plus นะครับผมรุ่นที่พื้นฐานนะครับ เจนก่อนนะครับผมเจนเก่าก็คือขายดีมากตัวนั้น XL Plus นะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้แบบนั้นก็ได้นะครับผมอย่างไรก็กดเข้าไปดูที่ช่องผมได้นะครับ ผมพิมพ์คำว่าจารึกฟอร์ดได้เลยนะครับผมแล้วก็ กดลิงก์ด้านล่างนะครับ ดูข้อเสนอต่างๆนะครับเราบริการนะครับจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับ ส่งฟรีถึงบ้าน สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ